ครับ นอกจากในตัว Display Bar นี้แล้ว เรายังสามารถสร้าง Object อื่นๆ ขึ้นมาได้อีก โดยอาศัยตัว Operator Palette ตรงนี้ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้ผมจะสร้างเส้นขึ้นมา หนึ่ง เส้น เส้น I line นะครับ I J K line จะเป็นเส้นที่วิ่งตามแนวกิจพอเรากดขึ้นมาแล้วเราจะได้ Object ตัวใหม่ที่เขียนว่า ทู ดี line แล้วก็จะมีค่าตำแหน่งของมันบอกอยู่ว่ามันอยู่ I line หรือเป็นเส้นที่เท่าไหร่ ถ้าเราขยับไปเราก็จะเห็นว่าเส้นนี้ขยับ ถ้าผมเปิดนะครับกิจขึ้นมาดูจะเห็นได้ว่าใน ทู ดี line นี้เราเปิดกิจไม่ได้นะเพราะมันเป็นมันเป็นการกระทำที่อยู่บนเส้นเส้นเดียว เพราะนั้นจะไม่มีกิจแสดงออกมา ถ้าผมไปเลือกโซนแล้วผมเปิดกิจออกมา เรามาดู I line นะครับ เส้นนี้จะวิ่งตามแนวกิจนะครับ จะเห็นได้ว่ามันวิ่งตามแนวกิจเส้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราตั้งขึ้นมาแล้วเราก็สามารถเลือกให้มันเป็น contour ของตัวไหนก็ได้ เส้นก็จะแสดงสีออกมา เราสามารถสร้างได้มากกว่าหนึ่งเส้น สร้างได้มากกว่าหนึ่งเส้น จะเอาแต่ละเส้นไปวางตรงไหนก็ได้แล้วแต่เรา ในนี้ ทู ดี line เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราเลือก Object ทู ดี line ฟังก์ชันที่ทำงานไม่ได้ หรือ Object ไหนที่สร้างบนเส้นนี้ไม่ได้ก็จะก็จะถูกทำให้เป็นสีทึบ แล้วอันไหนที่ยังทำงานได้อยู่ หรือยังเลือกได้อยู่ก็สามารถกดได้ก็ยังเป็นจะเป็นสีขึ้นมา นอกจากนี้แล้วยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกยกตัวอย่างเช่นนะครับ การทำ particle tracing หรือการจำลองว่าถ้ามีอนุภาคอยู่ในนี้แล้ว อนุภาคเหล่านี้จะไหลไปทางใดได้บ้าง marker ที่เห็นก็จะเป็นกากบาทสีแดงนี้จะเป็นตำแหน่งที่เราเริ่มวางอนุภาคลงไป แล้วเราก็มาดูว่าอนุภาคนี้จะวิ่งไปทางไหนบ้าง ถ้าเราไม่ต้องการแสดง Object บางตัว เราก็สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็กด visible ตรงนี้ เพื่อไม่ให้มันแสดงผล ก็จะเหลือแต่ตัวที่เราสนใจ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราสามารถทำให้มันเป็นสีได้ เราจะเลือกให้มันเป็นแบบไหนก็ได้แบบนี้เป็นเส้น หรือจะเลือกให้แบบเป็นท่อนะครับ หรือจะเลือกให้เป็นริบบอนนะครับ เป็นแถบผ้า ถ้าเป็นทิว เราจะให้มันแสดงสี ก็สามารถทำได้ โดยการเลือก contour มันก็จะเป็นสีออกมา อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆของการทำ VIEW หรือการนำเสนอผลใน CFDView รายละเอียดของฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็ในตัวของ App Object ต่างๆ นี้เดี๋ยวจะนำเสนอในรายละเอียดต่อไปในคลิปหลังๆ อันนี้ต้องการนำเสนอให้เห็นถึง Overview ของการใช้งาน CFDView ในเบื้องต้น